โอ้ยคำคำคุณคุณตัว
มันมันแห้งๆเด้อลำลำรวยๆคำคำคูณคำคูณเดินทางปลอดภัย
ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เดชาศักดานุภาพที่สถิตอยู่ตรงขึ้นทองขึ้นในที่ที่ดังนั่นแหละคุณอิงที่บันแท่งพอเอกแม่หน่อยให้ออกรถไหมอ่าซื้อว่ายังก่อ ซื้อ
อา
เฮงปังปังเฮงปังปัง
สา ธุ
รวยรวย
สา ธุ
รวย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 
สาธุ
รวย
สาธุ
เฮงปังปังเด้อ
ห กพันล้าน
รถคันนี้ โชคลาภบารมี
เจ็ด
เอา เจ็ด
เจ็ดพันล้าน แปด
แปดหมื่นล้าน ล้านเอาแปดหมื่นล้าน
เก้าเก้าหมื่น
เอา แปดสิบล้านไป้ก่อน
เกา เกา
แปดล้าน้จ้ะ
อ่าแปดสิบล้านภายในสิบปีอีกสิบปีอีกเอาจังเอาแปดร้อยล้านอ่า
พ่อ เอาเอาร้อยล้านบอกอีกสองพันใช้ตืม มาเจอใช้ตืมไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลขแปดก็คือ
เจอ
เลขบารมี อ่าเลขโชคเลขเฮง อ่ากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ่อโจกับแม่นุชกับครอบครัวเฮาทุกคนครอบครัวสาวน้อยเพชรแพงเฮาอ่า เจ้าที่เจ้าทางนำปกปักรักษาคุ้มครองบริวารทีมงาน นะครับเดินทางไปใส่มาใส่ปลอดภัยทุกเส้นทางอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเดินทางมาใส่ไปใส่มาใส่ปลอดภัยทุกเส้นทางพุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยพุทธังปลอดภัยธรรมังปลอดภัยสังฆังปลอดภัยปะโชคโชคมันมา